สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Moss นะครับ ช่างมอสซอยวัดนะ โอเค วันนี้ก็มาพูดถึงปัตตาเลี่ยน Super V นะครับที่ ใช้งานมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ จะพูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะยังไงมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ที่ใช้งานมาประมาณสัก 2-3 เดือนประมาณนี้นะครับ ก็โดยรวมนะก็ถือว่าเป็นเครื่องที่แรงนะครับเรามาฟังเสียงกันดูนะครับ สำหรับผมว่าเงียบนะ แต่บางทีอาจจะดังเกินไปสำหรับบางคนนะ ฮะผมว่าเงียบอยู่นะ โดยเอามาเปรียบเทียบกับปัตตาเลี่ยนตัวปัจจุบันที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็น CKL นะครับ นี่นะครับ ลอง Super V นะ รอบจัดนะครับ แล้วก็มีเสียงที่ค่อนข้างเบานะ แต่อาจจะบางคนอาจจะว่า เสียงดังนะ แต่ผมว่าไม่ดังนะ ก็คือมันแบบ มันนิ่งนะ แล้วรอบมันไม่ตกไม่ขึ้นไม่ลงนะ มันก็คือแบบมันก็ดังนี้ตลอดนะ บางเครื่องนะมันจะเป็นแบบ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ บางทีมันช้าบางทีมันเร็วนะ อันนี้ผมก็งงนะปัตตาเลี่ยนบางตัวมันไม่สามารถที่จะ smooth ได้ขนาดนี้นะ แต่ข้อเสียนะตัวนี้ก็จะประมาณนี้ก็คือมันแรงเกินไปนะครับ มันเร็วมากจนเกินไปนะ เวลาใส่ฟันรองนะครับ ที่ผมเจอนะ เวลาผมใส่ฟันรองไม่ว่าจะเป็นเบอร์1เบอร์2นะ เวลาไถอย่างเงี้ย มันจะชอบติดตรงฟันรองนะครับ มันจะติดตรงฟันรองที่เราใส่นะ แล้วมันทำให้แบบไม่ค่อยกินผมนะ จากที่ผมสังเกตก็คือบางทีมันอาจจะเร็วจนเกินไป คุณสังเกตเวลาถ้า ดูช่องตรงนี้นะ มันก็ดีแหละนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่มันเร็วจนเกินไปนะครับ มันเร็วเร็วมากนะ อันนี้สำหรับตัวนี้มันอาจจะ ไม่เหมาะสำหรับผมนะ แต่ผมก็ใช้อยู่นะ ใช้เปิดทรงเปิดอะไรนะสำหรับคนที่ผมแข็งผมเส้นใหญ่นะครับ อันนี้เปิดทรงคือดีมากนะ สำหรับคนที่ผมยาวๆมาแบบอยากตัด skinhead นะ ใช้ฟันรองอันนี้ไถได้นะครับ แต่มันจะติดตรงฟันรองตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็เวลา เราตัดเราก็พยายามแคะออกประจำนะ ที่ผมเจอก็คือมันมีความเร็วที่ค่อนข้างมากนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่มันเร็วเกินไปนะครับอย่างเช่นเนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้ดูก็คือตรงฟันนะครับ ฟันเนี่ย คือถ้ามันปกติเนี่ยมันก็คือมันจะมีช่องว่างให้ผมเข้าอยู่นะแต่ถ้ามันเร็วจนเกินไปบางทีผมมันเข้าไม่ได้นะครับ มันเหมือนแบบ เส้นผมอันนี้เป็นช่องว่างนะ ช่องว่างนะครับ ช่องว่างตรงนี้ เส้นผมมันจะเข้าตรงเนี้ย ก็คือตรงเนี้ยมันเร็วจนเกินไปจนเส้นผมมันเข้าไม่ได้นะ ก็คือมันตัดได้แหละนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ คนที่ ผมเส้นเล็ก ผมเส้นอ่อน บางทีมันหนีผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมเจอนะ ผมไม่รู้ว่าผมอาจจะอธิบายถูกไหม นะครับ ก็คือมันได้อยู่นะครับ ได้อยู่สวยอยู่นะครับ แล้วก็แรงด้วยนะ น้ำหนักก็ถือว่า หนักอยู่นิดนึงนะ แต่ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ จับถนัดมือดีนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัดเร็วอยู่นะ ตัดเร็วตัดไวนะครับ ตัดเปิดทรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เร็วมากนะครับ แต่เครื่อง โคตรแรงเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ